สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ หลังจากเราเลือกตั้งสสแล้วครับ เราก็ มา ลุยงานกันต่อครับ หวังว่าถูกใจประชาชนนะ ที่เลือกไปครับ นี่เราก็ทำงาน เสร็จปูนเหมือนเดิมครับ อีกประมาณ2เที่ยวน่าจะ หมดแล้วเราก็จะย้ายไปขุดดินครับ นี่เสาเขาเก็บไว้ เราทำงานวันนี้สายหน่อยครับ 8 นาฬิกา ปกติเราทำงาน 7:30 น.นะ <laughs> เจ้าของบ้านเขาเสียดายครับเสียดายเสา เก็บไว้ เอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ ไม่ต้องใกล้กำแพงเขาได้เลยพี่ ถูกนิดเดียวล้มเลยนะ เอาไว้ใช้ประโยชน์ครับ ทำรั้วบ้านก็ได้ทำเสา อย่างอื่นก็ได้ครับแข็งมากครับตัวนี้ แต่หนักนิดนึง คนตักต้องใจเย็นครับ วู่วามไม่ได้เดี๋ยวเสาเขาหัก ใกล้ได้เวลาจอดแล้วครับหน้าฝนวันนี้ร้อน เมื่อวาน นึกว่าจะฝนตกครับครึ้มทั้งวันเลยครับแต่ว่ามันก็ผ่าน ไปด้วยดีครับไม่มีฝนครับ ขับนิ่มนะจันกอบอะ เมื่อวานโจโจ้มาขับครับ อันนี้ก๊อบ2นะก๊อบ1ไปทำนาครับ โอ้แตกแล้ว โอ้ยช้างต้องซื้อใหม่แล้วครับมันงออ่ะ <laughs> ไปโดน ไม้หรือเปล่าไม่รู้ อ่ะ ทำความสะอาดครับ ปัดให้มันเรียบ จะเอาดินมาลงครับ แค่ตรงนี้เปล่ามิม ตรงนี้เปล่า อ๋อแค่แนวเนี่ย โอ้เป็นแผ่นเลยครับ รถดำจะดำได้หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เปิดแบบนี้ดำได้อยู่แล้วครับ แต่ว่าเวลาวางอ่ะ ต้องระวังหน่อย เพราะว่าเสามันจะไปโดนเสานี่ร้าวเลยครับ หักได้ จรึบ โอ้แน่นอนเลยวะ เออ ขาดเฉยเลยเหรอเหล็กไหม ดูอะเอาฟันจิ้มอะจรึบ อ้าวไป <laughs> ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวมาดูการวางครับ ว่าเขาจะวางได้นิ่มไหม อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไม่ต้องถอยมา <laughs> โอ้แบบนี้เลยนะ เออ เบาๆด้วยเลยพี่ เฮ้ย อุ้ย โดนเสาเว้ย ไม่ต้องให้มันเรียงแบบยาวๆหน่อย อย่าไปอัดแบบนั้นไม่ได้ ต้องเรียงยาวๆแบบนั้นดำไม่ได้ด้วยเนี่ย ได้อยู่ป่ะเรียงยาวๆได้ไหม มันดำมาปุ๊บมันจะติดเสาเลยนี่ เออนั่นแหละ เออนั่นได้อยู่ พอ โอ้เหล็กไปขายได้เลยเนี่ย เดี๋ยวตักเศษๆใส่ไปครับ